อืม สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน มันพันคักโพดครับ เดี๋ยวเราแก้ไขใหม่ครับ นี่ครับเป็นใกล้ๆปีที่แล้วเอ้ยปีก่อนหน้านี้ต่อมาฮอดผีอยู่เด้ครับ มันกะ กะดีอยู่ แต่ก็บ่ดีปานใดแล้วมีปีที่ผ่านมาว่างหันเนาะมันพันคอจักมันเป็นอิหยังต่อเป็นหยัง ก็เลยแบบตัดออก บัดนี้ตัดออกแล้วเดี๋ยวก็สิมาต่อใหม่ครับ เดี๋ยวสิต่อให้มันมาแบบ มาแบบนี้ครับ องศามัน มันมันมันบานโพดครับต้องเข้ามานี่จักหน่อย เพื่อที่ให้มันตัวนี้ไปมันสิได้สลับกันครับ มันสิได้บ่มีช่องว่างอยู่ตรงกลาง ถ้าแบบนี้ปล่อยเหลือช่องว่างมันก็สิพันอยู่ช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอามาถึงตรงนี้ปึ๊บ แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันก็สิไขว้กัน มันก็สิบ่พัน เพราะว่าไอ้เนี่ยตัวเดิมนี่ องศาไป เพราะแต่มันไปสวนกันมันมันแคบไปหน่อยครับเราต้องเราต้องหักออกมาจั่งซี้เลยครับ มันจั่งค่อยสิแบบมีพื้นที่ ถ้าเราไปตามแนวเก่ามันนี่ มันสิไปบีบกันอยู่พุ่นล่ะครับ เดี๋ยวเราเฮ็ดใหม่ครับ ปีที่แล้วต่อเออปีก่อนนั้นต่อเองนี่ก็คือตัดเหล็กเอาเองเลยครับบ่ได้ซื้อใบ เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวลองซื้อมาใส่ใหม่ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนี่ครับ เดี๋ยวอันนี้ตอนนี้เอาเกลียวดันมาใส่เสริมใหม่แล้วครับแจ็คสิผ่านบ่ผ่านดอก <laughs> เฮ็ดไปมัวๆไปซั่นแหละครับนี่คราวที่แล้วเฮ็ดละตัวเนี้ย ตัวนี้ครับ มันสิ มีช่องว่างระหว่าง ตัวนี้กับตัวนี้ครับ ถ้ามีช่องว่างระหว่างแถวนี้มันจะพัน แต่ว่าถ้าเฉียงเฉียงกันจั่งซี้มันก็สิ ก็สิอาจสิพันอยู่แต่ก็สิบ่หลายเท่าแบบ หาแบบมันมีช่องว่างครับ ถ้าแบบช่องที่มันเหลือไหมครับ ต้องให้มันไขว้มาทางพี่จักหน่อย ไขว้หลายได้เลยก็ดีครับ แต่ว่าตัวนี้องศามันไปบ่ได้ พยายามดันไปแล้วมันได้ส่ำนี้ นี่ห้อยเก่าเข้าที่แล้วครับ ทีนี้ก็เลยดัดมาอีกครับ เพื่อที่จะว่าบ่ให้มันมีช่องว่างตรงกลาง ตอนนี้ก็ ก็บ่มีแล้วครับนี่ เกินกันประมาณจักเส้นนี่ สี่ห้าเส้นได้ครับนี่ ก็ก็แสดงว่ามันสิบ่มีช่องว่างตรงนี้มันก็สิ บ่พัน เดี๋ยวรอเบิ่งครับ อันนี้คือความคิด เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกครับ นี่ตัวนี้ก็สิห้อยเก่าครับ นี่ครับ ตัวนี้เห็นไหม มันก็สิบ่มีช่องกลางเลย ปกติคราวที่แล้วผมตัดออกมันก็สิ มันก็สิเหลือช่องกลางหลายมันเลยพัน ตรงนี้บ่สนิทซ้ำหรอกครับ เดี๋ยวจะเด็กเสริมเหล็ก ดัดบ่ได้ นะครับ เดี๋ยวรอชมตอน เสริมเสริมใบก่อน เสริมเหล็กก่อนครับนี่ เดี๋ยวเสริมเหล็กแล้ว เดี๋ยวร่อง เบิ่งครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน เอ่อนี่ตอนนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่ เรียบร้อยแล้ว แต่บ่ฮู้สิเป็นจั่งใด <laughs> เบิ่ง นี่ครับประมาณนี้ เอ่อ เฮ็ดเองครับ แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดกะ ยังบ่ฮู้ครับนี่ ปอนไหนเองลองหมุนแล้วก็หยุดหมุนแล้วก็หยุดดูดิ โอ้ยไล่ตาครับที่เป็นยังไง มันคือหยุดแต่ฟังนี่แหละอีกดิ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวต้องลองเกี่ยวเขา ตอนนี้ ก็ประมาณนี้ครับ เฮ็ดแล้วกำลังเฮ็ดแล้วครับ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วดับเครื่องเลย วิเคราะห์เบิ่งครับว่ามันสิผ่านบ่ เออ อันนี้สิประมาณนี้
คือไหมพี่ได้ได้ถกเกี่ยวออกเองนี่
ฮะ นี่ครับมองนี้มันก็จิสุด ประมาณนี้ ถ้าสุดประมาณนี้ปึ๊บมันจะบ่มีช่องว่างให้เข่าพันครับ ปกติถ้ามันมีช่องว่างเข่ามันสิพัน นี่ตัวนี้คือแนวนี้ครับ ไป ปึ๊บ ลูกน้องบอกแจ็คแมนบ่แมน โอ้ย โอ้โอ้เกาะหัว นี่ครับฟังนี่ ฟังนี่ก็สิ อึ๊บ ที่ไปบ่ครับ ใกล้กันบ่ นี่ แคบบ่ครับตรงนี้ ฝ่ามือหนึ่งเขาว่าประมาณนี้เลยครับ แคบหลายแล้ว มันแน่น นี่บ่พันให้ละ สูตรมั่วครับ สูตรมั่วครับสูตรมั่ว
เอ้ยพรุ่งนี้คอยสวิตช์มาใส่
นี่ครับ อันนี้บ่แม่น บ่แม่นเลดเด้อครับ เหล็กสองหุ่นครับ <laughs> เฮ็ดแบบฟ้าวๆ เชื่อมแม่งกระจุยกระจายเลยครับ อืม เดี๋ยวรอชมตอนเกี่ยว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ